ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชัชเมืองจันท์ Channel นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ ผมชัชเมืองจันท์ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับ พระเราจะเรียกว่าโคนสมอก็ได้ เรียก ปางชนะมารก็ได้ สะดุ้งมารก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนะ ก่อนที่จะไปคุยเรื่องพระกันเนี่ยนะครับ ก็มีคอมเมนต์นะครับก็ก่อนอื่นนะ ต้องขอขอบคุณพี่ที่คอมเมนต์มานะว่า จริงๆนะเขาบอกว่า ตอนที่ผมทำพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้อันนี้พิมพ์เล็กนะครับ ก็ทำพิมพ์ใหญ่เนื้อผงน้ำมันลงรักคลิปก่อนนะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ามันเป็นพิมพ์สะดุ้งมาร ผมบอกอย่างนี้นะว่าเรื่องเรื่องการเรียกชื่อพิมพ์อ่ะผมให้ความสำคัญหลังๆ เพราะว่าพิมพ์เนี่ย พิมพ์เนี่ยมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณ อันนี้ถอดพระกุ ซึ่ง พิมพ์ มันเกิดจากเซียนพระเรียกเพื่อจะแยกนะครับ แยกตามพุทธศิลป์ แยกตามการเรียกง่าย เห็นไหมครับ บางคนก็เรียกโคนสมอ บางคนก็เรียกชนะมาร บางคนก็เรียกสะดุ้งมาร ประเด็นก็คือ ได้หมด เพราะว่าเรียกเพื่อเอาไว้คุยกัน เอาไว้ซื้อขายกัน เอาไว้ จะได้คุยกันรู้เรื่อง ผมถึงบอกว่ามันก็คือ ความสำคัญหลังๆเนาะ มันก็ให้ความสำคัญได้นะครับ แต่ก็ไม่ที่ที่สุด ที่สุดก็คือก็ต้องดูพระแท้ให้เป็นนะครับ ชื่อเรียกอะไรก็ ก็เรียกกันตามสบาย ตามสบายแล้วกัน ส่วนผมไม่ติด นะครับ จะเรียกอะไรก็เชิญ เพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือดูพระแท้ให้เป็นนะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือ อันนี้จะเป็นเป็นปางชนะมารหรือโคนสมอพิมพ์เล็กของหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อผงน้ำมันยุคต้นๆ ซึ่ง ไอ้คำว่าต้นก็คือก่อน สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่จะอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเองเนี่ย สังเกตนะครับว่าการทำคลิปของผมเนี่ยไม่มีภาพ ซี จี สวยงามนะครับ ก็จะมีแต่หลักคิดล้วนๆนะครับ อยากให้ มีความปรารถนาที่จะให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ยดูภาพเป็นนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวผมก็คือจะ แนะนำพระยุคต้นๆที่ทันท่านเอางี้ดีกว่าพระที่ทันท่านทั้งหมดอ่ะผมก็จะเอามาทำคลิป เพราะว่า ไม่ใช่พระยุคย้อนยุคไม่ดีนะครับ ต้องแยกแยะนะครับ แต่ถามว่าศิษยานุลูกศิษย์เสกกับตัวหลวงพ่อเสกอันไหนมันจะดีกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเนี่ยทำไว้เยอะ ที่ทันท่านน่ะทำไว้เยอะ มันไม่มีในตำราเนี่ยเยอะ ส่วนผมอ่ะผมบอกเลยผมกล้าหาญพอที่จะ ทำอะไรที่มันไม่ได้อยู่ในตำรับตำรา เพราะว่า ตำราก็ไม่ได้รวบรวมทั้งหมดของหลวงพ่อ นะครับถ้าไปยึดตำรา ก็เรียกว่าพระของหลวงพ่อก็จะหายไปอย่างมโหฬารนะครับ ส่วนตัวผมให้ดูของเก่าเป็นนะครับผมไม่ได้ดูสอนให้ดูพระตำหนิเป็นนะครับใครอยากดูพระตำหนิก็คลิปผมก็คงจะไม่เหมาะ ส่วนตัวผมเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนดูของเก่าเป็น เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยบอกตรงๆนะว่าจากใจเลยนะ ที่ทำคลิปเนี่ยเพราะว่ามันมันเอือมระอาแล้วก็ทนไม่ไหวกับ ไอ้การนั่งขายพระแล้วก็ชี้ตำหนิกันนะครับ ชี้กันได้แบบเอาง่ายๆพระของหลวงพ่อชี้ทุกพิมพ์ ชี้ยังก็ อยู่ตอนที่ นั่งอยู่ข้างหลวงพ่อช่วยหลวงพ่อกด หรือหรือเป็นคนออกแบบอ่ะคือการที่เห็นตำหนินะก็คือคุณก็ต้อง เห็นไส้เห็นพุงบนบล็อกทุกอัน เห็นพระทุกองค์ มันถึงจะมากล้าชี้ตำหนิได้ว่าพระรุ่นนี้ของหลวงพ่อ จะต้องมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ นะครับผมก็คงเป็นคนที่แตกต่างจาก เซียนสายตรงบางคนนะต้องบอกว่าสายตรงที่เก่งๆมีนะครับเก่งกว่าผมเยอะ มีเยอะมากแต่เขาไม่ได้มานั่งทำสื่อ ไม่ได้มานั่งให้แบ่งปันทัศนคติ นะครับ แต่แต่ที่ต้องทำไว้บ้างเพราะว่า ไอ้ สายไอ้คนที่มานั่งสถาปนาตัวเองเป็นสายตรงนะครับมันก็คือเหมือนก็เหมือนพ่อค้า พ่อค้าขายผ้ามาเยอะ นะครับก็สถาปนาตัวเองไปขายผ้าได้แพงก็สถาปนาตัวเองไปไอ้แพงนั่นก็ คน คนคนหลอกลวงซื้อคนโง่ เอ้ยคนคนหลอกลวงทำ คนหลอกลวงขายคนโง่ซื้อเออนั่นแหละมันก็ถึงบอกว่ามันมันก็เป็นเรื่อง ผมรักวงการพระ โดยเฉพาะของหลวงพ่อกวย นะครับแต่ไอ้วงการพระสากลนิยมอันนั้นก็ก็ต้อง อ่ะ ก็ทำข้อมูลหักล้างกันไปนะครับใครอยากฟังแนวไหนก็ลองดู เพราะว่า ความจริงมันอยู่ที่องค์พระนะครับบางคนก็ ซื้อขายพระหรือเช่าพระก็ต้องมีใบรับประกัน นะมีใบรับประกันจากสายตรงนะครับ คือดูของเก่าไม่เป็นนะครับไอที่ออกใบรับประกันก็เนื้อใหม่ ผิวตึง ตำหนิได้พิมพ์ใช่ อืมมัน <laughs> คือมันก็เหมือนคน คนจะมีเมียนะครับแต่ก็ต้องไปบอกพ่อตาเขาเออออกใบรับประกันด้วยว่าเป็นหญิงแท้เปล่า อืมดูผู้หญิงไม่เป็น ดู เดี๋ยวน่าจะพูดในเรื่อง เรื่องเพศเดี๋ยวมันจะยาวอ่ะบอกเขาก่อนว่าผมแค่เปรียบเทียบนะครับไม่ได้เหยียดเพศไม่ได้มีการเหยียดเพศอะไรทั้งสิ้นคือแยก กระเทยไม่เป็นแยกหญิงข้ามเพศไม่เป็นจริงๆดูง่ายมนุษย์เราเนี่ยเห็นเหมือน เคยได้ยินคำว่าผีเห็นผีไหม เออบางคนเนี่ยที่เขาเป็นเกย์อะ เกย์เนี่ยเขาก็เห็นกันเนี่ยเขาก็ดูออก จากอะไรอะ หนึ่งกายภาพสองจริตก้าน ความประพฤติอะไรอีก กิริยาท่าทางเขาเรียกว่าธรรมชาติ ทุกสิ่งอย่างมันมีธรรมชาติของมัน คนที่เป็นเกย์เขาก็จะ เห็นธรรมชาติซึ่งกันและกันคนที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศก็มีธรรมชาติของเขาอ่ะอันนี้เปรียบเทียบเรื่องคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต่างกันเลยมันก็เหมือนเออ มันก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมทีทีนั่น อืม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนไปแห่ถามคนนะเมียผมสวยไหมครับอืมผมมีใบรับประกันมานะว่าสวยจริงเออ มันไม่ต้องหรอกแค่คุณดูของเก่าเป็นนะครับคุณดูของเก่าเป็นเนี่ย จบ จริงๆ แต่ทุกวันนี้มันมันถึงผมถึงบอกว่าผมรักวงการพระแต่ไม่ได้รักวงการพระสากลนิยมนะครับพระสากลนิยมนี่มันทุกหลวงพ่อเลย นะครับเน่าเฟะทุกหลวงพ่อ นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ สากลนิยมจะไม่จะไม่พูดถึงเรื่องธรรมชาติใดๆทั้งสิ้นนะครับตำหนิแบบนี้เอามาขายผม เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้อันนั้นก็ท่องกันไปแต่ความว่าเขาก็ไม่เคยสอนว่าเก่าแค่นี้แก่แค่ไหนธรรมชาติควรเป็นยังไงนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มาดูคลิปผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณแต่ผมบอกกันเลยว่าไม่มีภาพสวยงามใดๆทั้งสิ้นมีแต่แนวคิดล้วนๆนะครับโดยเฉพาะของสายหลวงพ่อกวยเพราะว่า ท่านทำพระไว้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเองก็จะพยายามเจอพระของท่านแล้วก็เอามาทำคลิปไว้นะครับ ไม่ได้มานั่งชี้ตำหนิเพราะว่าผมก็ไม่ได้นั่งอยู่ข้างท่าน ไม่ใช่ลูกหลานท่าน ไม่ใช่คนทำบล็อกให้ท่านและผมก็ไม่ได้มี บล็อกมรดกตกทอดมาถึงผมนะครับผมไม่ชี้นะครับผมใช้หลักการที่มนุษย์ทั่วโลกดูของเก่าดูวัตถุโบราณนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเรา การดูของเก่าทำไมเราดูเหล็กเก่าได้ ทำไมเราดูไม้เก่าได้ทำไมเราดู พลาสติกเก่าได้ ทำไมเราดูรถเก่าได้ทำไมเราดูดินเก่าได้แต่พอ เป็นดินที่มีรูปพระพุทธ เสร็จเลยใบกิน เป็นอย่างนี้ดินร้อยปีก็ดูไม่เป็น ดินพันปีก็ดูไม่เป็น แต่พอเป็นดินแบบอื่นดินภาชนะเป็นดินเป็นชามดินที่ก็ปั้นเป็นชามมาดูเป็นเฉย ทั้งทั้งที่ มันก็ดินเหมือนกัน ไม่ได้ดินมาจากต่างดาวนะครับไม่ใช่มาจากดาวอังคาร มันก็คือดินบนโลกมนุษย์นี่แหละเพียงแต่ปั้นเป็นชาม อ่าแต่ดินในยุคเดียวกันมาทำเป็นพระนั่นแหละ คือสิ่งที่ผมกำลังสื่อไปทุกๆคนที่เข้ามาดู นะครับว่า ความเก่าวิธีการสร้างเนื้อหานะครับนี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนดูพระเป็นนะครับผมบอกที่ไล่ยาวมาหมดเนี่ยผมปรารถนาให้ ดูพระกันเป็น นะครับ ไม่ต้องไปนั่งออกบัตรไม่ต้องไปนั่งดูพระตำหนินะครับอย่าไปเห่อกับราคา พอไปเห่อราคาก็เสร็จ บางคนก็กลัว โอ้มันหลากหลายนะครับ อ่ะมาดูเรื่องพายุต้นกันอ่ะพายุต้นหมายความว่า หนึ่ง ต้องเป็นพระที่หลวงพ่อถอดการที่เป็นพระยุคต้นนะครับก็คือพระที่หลวงพ่อเนี่ยทำช่วงแรกๆนะครับ ตั้งแต่ที่ท่านเรียนเรื่องของอาคมมานะครับก็เริ่มตั้งแต่เรียนตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่เอาสัก ตั้งแต่หลวงปู่ศรีหลวงพ่อเดิมนะครับนั่นแหละก็คือ ช่วงที่ท่านทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับสักยันต์ทำมีดตะกรุดเครื่องรางเสื้อยันพระเครื่อง แต่พระเครื่องเนี่ยก็คือ เป็นลักษณะที่ถอด นะครับหลวงพ่อถอดพิมพ์อ่ะถอดพิมพ์ก็คือถอดจากพระกุมาเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการพิจารณานะครับเรารู้จักพระกุอยู่แล้ว นะครับพระกุ ถ้าเป็นพระกุ ถ้าพิมพ์นี้ที่เป็นพระกุ เนื้ออะไรครับ ดิน ดินเลย มาตรฐาน ที่ที่เราเจอตามกุก็คือเป็นดินนะครับ ทีนี้เนี่ยหลวงพ่อมาถอดนะครับวิธีการถอดก็คือนำผ้าตัวจริงนะครับแล้วก็ นำไปกดในบล็อก อ่ะง่ายๆบล็อกดินบล็อกปูนอะไรก็ได้ที่ ของเหลวๆที่ทิ้งตัวสักพักแล้วเซตตัวมันก็กลายเป็นของแข็งแค่นั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับบล็อกดินมีเยอะด้วย อ่ะ แล้วก็อันนั้นคือวิธีการสร้างนะครับเวลาที่หลวงพ่อถอดเนี่ยมันก็จะตื้น สิ่งที่มันตามมามันก็จะตื้นกว่าพระกุนะครับเพราะฉะนั้นพระเนี่ยของหลวงพ่อจะวิธีการพิจารณา ก็คือดูให้มีพุทธศิลป์สวยงามครบเครื่องพระสมส่วนแต่จะดูจะตื้นกว่าพระกุ นิดหน่อยนะครับสองเนื้อน้ำมันอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ บ่งบอกได้ว่าเป็น เป็นมีโอกาสเป็นของท่านนะครับคือเรื่องเนื้อนะครับเนื้อหามาดูเรื่องเนื้อหาก่อน เนื้อน้ำมันนะครับยุคต้นๆ ทีนี้เนี่ย ทีนี้จะถามว่าทำไมไม่มีพระอื่นๆมาเปรียบเทียบเพราะว่าถ้าพิมพ์พิมพ์เนี่ยผมเจอองค์เดียวนะครับมันก็พูดยากมากว่า เนี่ยถ้ามีอีกหลายๆองค์มันก็ดีนะครับแต่เรื่องพระยุคต้นเนี่ยต้องบอกอย่างว่าหลวงพ่อสร้างเนี่ยนะครับ มันไม่เป๊ะ เหตุผลไม่เป๊ะคืออะไรท่านทำเพื่อไว้ใช้ไม่ได้ทำไว้ขาย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนั้นมีอะไรใส่ยังไงคือไม่ได้ช่างตวงวัดเอาง่ายๆอ่ะดูอย่างนางกวักก็ได้ยุคต้นเช่นกัน เห็นไหมครับ เนื้อน้ำมันเหมือนกันแต่ก็ต่างจากโซนนี้ การทำหลายช่วงเวลา นะครับเข้มอ่อนเนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยว่าตอนนั้นท่านใส่เข้มอ่อนมากน้อยขนาดไหนบอกกันเลยครับพระทำมือ ไม่ใช่พระโรงงานเหมือนสมัยนี้ที่ทำเนื้อได้เป๊ะ อันนี้ต้องเข้าใจ ดูอย่างหลวงพ่อโต ความเข้มท่านอาจจะใส่ขมิ้นอาจจะใส่อะไรก็ได้ที่มันเป็นสีสัน มีความ ใส่น้ำมันเยอะ องค์นี้ใส่น้ำมันน้อยองค์นี้ใส่น้ำมันเยอะใส่ไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ใส่ไอ้นั่นซึ่งต้องบอกเลยว่า พระทำมือนะครับ บางคนบอกว่าดูยากไม่มาตรฐานมั่ง เพราะไอ้คำพูดพวกนี้พระหลวงพ่อมันหายไปเยอะนะครับ มันสูญหายไปเยอะก็เพราะไอ้คำพูดพวกนี้แหละแล้วก็ไม่คิดจะ แสวงหาศึกษา ขายอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งสิ้นขอให้ได้ตังค์ อ่ะส่วนตัวผมนะครับ ก็อนุรักษ์ไว้เพื่อ ใครจะบอกไม่มาตรฐานก็ช่างเรื่องของคุณนะ อ่ะเก่าแบบนี้อืม คือคนที่พิจารณาได้ได้อย่างเข้าใจนะครับวิธีการสร้างเนื้อหาความเก่านะครับถามว่าเก่าไหมอ่ะ หรือพระเพิ่งทำมานะครับอยู่ในเลี่ยมดูความเก่าในซอกในมุมวิธีการพิจารณาเนี่ย นะครับมันก็ดูของเก่าเด็กสิบขวบยังดูได้เลย เอาง่ายๆพิมพ์เนี่ยไปถอดพิมพ์มาเนื้อน้ำมันสมัยเนี้ยเนื้อเคมีอ่ะ เนื้อเคมี <coughs> ที่ขายขายกันอยู่ เอามาเพิ่งปั๊มนะครับ แล้วก็ลองทำกรอบอะไรมันเหมือน เชื่อนะ เด็กสิบขวบยังแยกได้เลยเพราะอะไรเด็กสิบขวบดูเก่าเป็น แต่ผู้ใหญ่บางคนมันดูไม่เป็น อืมเนี่ยพายอย่างเงี้ยก็เก่า มันบอกไม่มีในระบบไม่เก่า บอกอย่างนี้ยังไม่เก่าอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ อืม วิธีการเทหยอดบางคน แก่จน เล่นพระมาหกสิบเจ็ดสิบปีเล่นพระกวยมาไม่ใช่น้อย ไม่รู้จักเทหยอดของพระกวย งงไหม วิธีการสร้างพระสมัยก่อนหลักใหญ่ๆเลยนะผงเนี่ย เนื้อน้ำมันเนี่ยนะครับ สมัยเริ่มต้นเลยเริ่มต้นเลยน่ะจะเป็นเทหยอด ลงบล็อก ถามว่าทำไมเราเจอน้อยก็เพราะว่าไอการทำแบบนั้นน่ะหนึ่งทำผงก็น้อยวิธีการสร้างก็ยุ่งยาก หลังๆก็เปลี่ยนเป็นปั้นกด นะครับแล้วผงก็ไม่ได้ทำง่ายๆ ผมก็ย้ำนะครับใครที่ ใครที่ว่าทำไมมันหายาก ก็เพราะว่าการสร้างผงสมัยก่อน มันวิธีการมันยุ่งยากเสียเวลาการรวบรวมมวลสารการเสกแต่ละขั้นแต่ละตอนมันมีวิธีการนะครับไม่ใช่ว่าเอาผงมามา เช้านี้มาก็กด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 แล้วก็ปั๊มไม่ใช่ มันมีมันมีเรื่องราวมันมีวิธีการมันมีขั้นตอนมันมีการรวบรวม หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ มันจึง มีทั้งเสน่ห์มีทั้ง หน้าประวัติศาสตร์มีทั้ง พุทธคุณนะครับอย่าลืมนะครับ ที่แน่ๆเลยนะครับพระเครื่องมันมีคุณค่าเนี่ยเพราะว่าหลักใหญ่ๆนะครับคือเป็นวัตถุโบราณและมีพุทธคุณ นี่แหละก็คือ สิ่งที่เราควรที่จะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะควรที่จะ ยึดแล้วกันนะครับใครมาว่าใครว่าจะซื้อขายใครจะเก็บใครจะเอาไปแขวนอ่ะ แขวนได้สนิทใจ นะครับพระแบบนี้แขวนได้สนิทใจ การเลี่ยมแบบนี้เนี่ยต้องบอกให้ว่าภาษาเซียนพระนะ คนเลี่ยมขึ้นหวัน จริงพอเลี่ยมอย่างนี้ต้องมียี่สิบปีกว่าๆยี่สิบยี่สิบปียี่สิบห้าปี เป็นอย่างน้อย แน่ๆนะครับเลี่ยมแบบนี้ไม่มีใครเลี่ยมแล้วเลี่ยมเปิดหน้าด้วย นะครับ อ่ะดูดูพลาสติกมันเก่าแค่ไหนนะครับเริ่มมีลั่น เริ่มมีคราบไคลมีคราบไคล เห็นไหมครับ รอยตัดรอยฝน มนไปหมดแล้วอันเนี้ยอันนี้รอยฝนสมัยก่อนนะครับ เขาก็ต้องตะไบ ให้มัน <coughs> เข้ารูปเข้ารอย ดูด้านหลังเก่าไหมครับอ่ะมี แมงกินผ้าอยู่ด้วย นะครับถ้าเป็นเนื้อเคมีไม่มีหรอกในพวกนี้มันอยู่ไม่ได้ตาย นะครับ ไปแล้ว ก็เรียกได้ว่าเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับว่าพระแท้แน่นอนถ้ามีแมงกินพระอยู่นี่ <coughs> อ่ะ ก็พูดคุยกันแล้วว่าคือ พระอย่างนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวผมนะครับแต่ใครบอกไม่มาตรฐานไม่มีหนังสือก็แล้วแต่ใครอยากยึดเล่มไหนก็ยึดกันไป นะครับผมเองก็จะ ทำเอาไว้นะครับเผื่อคนใด เอาหลักการผมไปดูเอาวิธีการไปดู แล้วเจอพระ เอาขึ้นคอชีวิตคุณก็ดีขึ้นผมก็อนุโมทนาสาธุด้วย นะครับแขวนพระหลวงพ่อดีแน่นอน นะครับชีวิตขึ้นดีแน่นอนคุ้มภัยได้ นะครับ มี <coughs> คือบางคนเนี่ยบางคนเนี่ย เวลาเวลาอยากขายพระของหลวงพ่อบอกโอ้โหบารมีครูแรงครูแรงบอกเขาเลยเนี่ยในยุคเริ่มต้นเนี่ยครูแรงจริงนะครับท่านแรงจริง ท่านสร้างแล้วก็เจตนาดีนะครับแล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนี้ด้วยเพราะว่าช่วงที่ท่านทำน่ะปีปีแปดกว่า นะครับอยู่ช่วงสงครามโลกพอดีนะครับท่านก็เอาไปทำให้ทุกคนใช้เอาไปติดตัวไปกันภัยกันนะครับใครค้าขายก็ให้มันดีขึ้นใครชีวิตไม่ปลอดภัยจะได้ปลอดภัย แค่นั้นนะครับอ่ะก็ท้ายคลิปแล้วนะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเสาะหาพระหลวงพ่อที่ไม่ต้องแพงดีไหมครับที่ คุณได้ของดีราคาไม่ต้องแพง จริงๆอ่ะคนชอบ นะครับ คุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวชามอร่อยอร่อยชามละสี่สิบกับชามละสี่ร้อยอ่ะ อร่อยเท่ากันคุณอยากจ่ายแบบไหนอ่ะ แค่นั้นเอง นะครับจะไปมัวเมากับราคามากมาย อ่ะโอเคก็ ก็ขอบคุณนะครับที่ดูถึงท้ายคลิปขอบคุณที่ ที่รับชมกันแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ติชมมานะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วก็พระทุกองค์ที่ผมทำคลิปบางองค์ก็แบ่งปันบางองค์ก็ก็คอมเมนต์ไว้นะครับว่าไม่ได้ไม่ได้ขายบางอันก็มารีวิวเฉยๆก็มีนะครับก็ขอบคุณนะครับก็ ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณที่รับชมกันผมชัดเมืองจันท์